ครับเดี๋ยวสอบมือสองมือเขาก็ยาวเลยแบบนี้ ยึดโอ่ง
ที่แม่เป็นผู้
ครับ
คน ที่แม่ให้บริการ
ครับ
อ่ะซ้อมาค่ะมาไทยแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวปีหน้าจะได้มาอีก
สวัสดีครับ สาธุ
ซ้อมานี่แหละนี่แหละคนนี้แหละค่ะ
ครับ ครับผม
แฟนคลับนะเนี่ยน้องอายไม่มา ฝากอ๋อใช่ค่ะน้องหนูไทยอ่ะพูดกันก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เสียดายน้องอายไม่มา
เสียดายกันครับ
ถ่ายกับบอลนกก่อน
ผมไม่คิดฮอดลูก
เอาน้องมาบ่ค่ะ
น้องสอบไหมครับวันนี้อันเชไปครับมันเรียนตัวลูกไหมครับถ้าเขาอยากเขาสอบว่าใด
แม่ไทยน้ำแม่
<laughs>
รอเพลงนกแล้วรอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ
ลูกไส้ออดกันรอ
ครับ ครับผม
ไปกินข้าวต้ม
ครับครับได้เดี๋ยวนี้
ขอทาย
ไปย่างสุยแล้วอยู่
ข้าวต้มทะเลนะลูกไปกินนะ
ครับขอบคุณครับ
ธรรมดาบ่
ป้าได้หอดเสียงได้หอด โอดใช่ไหมพระเอกโอดแม่
แม่มาซอยเนี่ย หนักแห้ง
เป็นจังไหนเนาะเสื้อสวยมากเลยครับ 300 พร้อมส่งครับผม
มาถ่ายรูปงามดี มาถ่ายรูปมางาม ไอ้มาถ่ายรูป ผู้มัก
จัสซีเฮดอันรูปอันพระเอกโอ๊ตลี่โอแล้วครับพี่เจมส์เซรั่มอยู่กับยูเลีย
เขียง เอาคิดหอยไม่ไงเด้ ผมมีใจยิงนี่
เจยิงเจยิงเอาบอกว่าถ้าได้เบิด
ผมไม่ใจยิงแล้วเขียนแล้วบอกมาจากเขียนได้ ยังไม่ยัง
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ถ่ายข้างในบอก
แม่น
ไม่พยุงที่จ่าถ่ายรูปให้หน่อย ยังไม่ยัง
เอาเครื่องดูเอาเครื่องไทยค่อยสวย
ผู้ใดก็ได้เสียง ฉลองบวชเลย
ไอ้เขาไอ้รุ่นไหนไอโฟน16เนี่ยพี่เจี๊ยบถ่ายเดี๋ยวสวยให้เดี๋ยว
เดี๋ยวกันไรสด ไม่ปัดไปขาย
อย่างประกาศไปเขาต้องลง
อยาก
หามันก่อน
อยาก
สังเมียนเป็นงามเนาะ
โอ้เนี่ยนั่น
เสียงจะได้มาเหียด
แม่พาเจ๊เขียวมาซื้อปลาแดก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับหรือยัง ตัวจริงได้มาสิเขาจะได้โทรศัพท์
เป็นจังไหนคือว่าจังสันแม่
แม่โอ้ยนี่ แม่มึงหมอลำดีแล้วโอ้ย
เหมาเนี่ยครับ เหมาไหมเราสิแถมให้มา
แม่เป็นหมอลำเก่าป่ะแม่
ฮะ
แม่เป็นหมอลำเก่าติ
บอ
ว่าคือโอยมวนเนี่ย
เนี่ยเสียมเอากูให้มึงซิมไง
อันนี้ยัง
ใหญ่นี่
แม่เอาไปเลยเด้อครับเอาไปเลย
ยิกจกแล้วเอาไปเลย
มึงเขาไปถาม
แม่
มึงเขาไปถามว่า
พ่อมะ
พี่
ลูก
มึงเขาไปทำมะ
ไปเอาอยู่หลังงานได้เลยครับเขาก็มีหลังงาน
โอ้แม่ไม่ทำหมกม่วง แม่ไม่ม่วงเปลือกม่วงปะ
กินไหม กินปลาร้าไหม
เอาไปกินกับขนมปังอร่อยมากเลยนะลูก
ไปขอข้าวเหนียวในมันนี้แต่ง นี่แจงหนึ่งคนเดียวเลยวะ
เอาจะหาปลูกได้ไหม นกสินี่แถมลูกให้นี่เอาไปติดไปหนาบ้านนี่ผีมาหลอก
ต่อแม่ซื้อ
คืออยู่
เดี๋ยวเห็นหน้าบ้านเดี๋ยวโอ้กินหัวลูกไส้เด้สิเดี๋ยวมาดิ
เอาไหมเนี่ยเอากี่ปู
เอาคนเดียว
เอ้าก็บอกให้มาเหมาแหม
มวนใช่ปะ
ซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้ว3
ลอง
ใบเดี๋ยวให้ถือก่อน
วันนี้ใช่ไหม
แล้วไงแล้วไม่ลง
นั่นอีสามปุกเลยไหมแม่ อีสามปุกแถมปุกหนึ่งคุณ
เอา อันฟ้าส่งมาชี้ส่งมาเสีย
เอาสามปลูกวะ
บอแมนหมายถึงว่านี่แม่เอาไปหานกแก้แม่หนึ่งแล้วก็แถมโปสเตอร์อีก หาปุกแถมปุกหนึ่ง
พูด
โปสเตอร์อีกสองอันเนี่ยไปติดหน้าบ้าน
เนี่ยหาผู้หนึ่งยักษ์บาท
หาปุกกับ400 กว่าบาท เอาไปแจกพี่แจกน้องเขา
แม่ไปขายตัว 499แม่ขายปุกละร้อย
ไม่แจกไปขายต่อนะ เอาไปขายต่อ
ร้อยบาท
ไปขายต่อน้าแม่เนาะ
แม่เอาไปย่างข้างหน้า
เขาสิบ่จะเขาจะสิซื้อน้ำแม่คนก็สิบ่
เอาว่าเอากระสร้างเอาแค่ถุงแล้ว
หวี ไปจัง พูด
พี่น้องพอขาคือสวนลวดแต่พี่น้องว่าไงล่ะ
สิบ่ได้เส้นไว้เส้นไว้บ่ค่ะ
นี่ ห้าเรานี่หกคุณ
เท่าไหร่
ได้หกปุก
ขายเสีย
495
409
บาท
ลูกหลาน
99 บาท
คุณมีหอดลายเส้น
คุณ
เอา
เท่าไหร่นะ
เขียงเขียงแม่แถมเขียงเอา
500 ก็ให้นะครับแล้วก็สิให้
เขียงไอ้เส้นเขียงไงเนี่ย
เขียนเส้นไหนนี่
เบิ่งแม่ผมจะว่าหนาล่าแม่พูดแล้วมาสื่อแล้วบ้าเนี่ยมาจะไหนแล้วมาสิออกสามมือนี้มางานผมโค้นไหนเมื่อแล้วนี่ หกกระปุกห้าหกกระปุก 495 บาทแม่สิโอนไหมวะครับ
เอาปากกามาเส้นเขียงไงเนี่ย นี่ว่ากระด้งขยันบอกกระด้งมันมาทำ
แม่จะโอนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปเอาเดี๋ยวค่อยไปไก่ค่อยนะ ค่อยโอนให้
มีโปรโมชั่นด้วยครับผมส่งวันที่12มือเดียวนะครับผม
อ่า
ใช่ละ
เงื่อนเลยว่ะ
ใช่ละเอานี่ดิ
ขายเขามาขายที่
เสือ 250แม่ใส่เขาแล้วกับสิล้อคือผมนี่แหละ
เอาไปบัญชีบอก
อยากสวย
แม่เพิ่นเอาให้ยังว่าอยู่หน้าหัน
สวยก็สวย
เอาไปขาย เหลือแต่กระด้งไว้ว่าเสียกระด้งมาทำอยู่ เพิ่นจับสลากได้ เออมันถอยเท้า